สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคย ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลมาฝากกันค่ะ โดยในวันนี้นะคะก็จะเป็นกำหนดการโอนเงินของกลุ่มประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า สำหรับคนที่อยู่ใน สิบหก จังหวัดหลัง ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายๆคนที่ได้รับเงินกันแล้วนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้รับเงิน ก็ให้รอจนถึงช่วงเย็นๆ หรือว่าช่วงมืดๆก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะโอนตามเลขประชาชน เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้รับลองรอดูก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าทุกมาตราไม่ว่าจะเป็น สามสาม สามเก้า แล้วก็ สี่สิบ สำหรับคนที่จะได้รับสิทธิ์ในกลุ่มแรกก็จะได้รับเงินกันครบถ้วนแล้วภายในเดือนสิงหาคมนะคะแต่ทีนี้ก็ยังมีกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงคนกลุ่มนี้นะคะ ก่อนจะไปรับฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มคนที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทตรงนี้นะคะ น้อยขอแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มก่อนจะได้เข้าใจง่ายนะคะ คราวนี้เรามาดูกันที่กลุ่มแรกกันเลยกลุ่มแรกตรงนี้จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ใน สิบ จังหวัดแรก ที่สมัครไม่ทัน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม และมาสมัครในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนะคะ ซึ่งคนกลุ่มนี้ตอนนี้ให้รอก่อนนะคะว่าจะมีการขออนุโลมได้ไหม แต่ณตอนนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะว่ายังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆสำหรับกลุ่มนี้ ซึ่งทางเราจะพยายามติดตามมาให้ ถ้ามีความคืบหน้าก็จะรีบนำมาแจ้งนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ให้เข้าใจไว้ก่อนเลยว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เพราะว่าของ สิบ จังหวัดแรกเขาปิดรับสมัครไปตั้งแต่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอก่อนถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรตรงนี้นายจะรีบนำมาแจ้งนะคะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของกลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มที่สองตรงนี้จะเป็นคนที่ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์ แต่เงินยังไม่เข้าบัญชีนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีอยู่หลายๆท่านเลย แต่สำหรับกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มั่นใจได้เลยว่าไม่ต้องกังวลใดๆ ห้าพัน บาทได้รับแน่นอน เพราะว่าถ้าเราขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แล้ว นั่นก็คือเราได้เงิน ห้าพัน บาทแน่ๆนะคะเพียงแต่ว่าเราจะต้องไปเช็คที่ตัวเราก่อนว่าพร้อมเพย์เรามีปัญหาไหม บัญชีเรามีปัญหาไหม ชื่อสกุลเราเปลี่ยนไหมนะคะ ให้เราลองเช็คให้ดี ตรงนี้ก็เป็น สาม จุดที่ทำให้เงินโอนเข้าไม่ได้ แต่รับรองว่ายังไงแล้วกลุ่มนี้เงินเข้าแน่นอนนะคะเพราะว่าทางประกันสังคมได้แจ้งแล้วว่าจะมีการโอนเงินซ้ำให้ทุกๆวันพฤหัสบดีไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะแก้ไขเสร็จนะคะ คราวนี้เรามาดูกลุ่มที่สามกันบ้าง กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เพิ่งสมัครใหม่ นั่นก็คือสมัครในเดือนสิงหาคม ที่เพิ่งปิดรับสมัครไปเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะคะ กลุ่มนี้ยังไม่จำเป็นต้องเข้าไปเช็คในระบบ ไม่ว่าจะเช็คสถานะผู้ประกันตน หรือเช็คสถานะการได้รับเงิน เพราะว่ากลุ่มใหม่นี้ยังต้องรอประมวลผล แล้วค่อยนำเข้าครม.ก่อน แล้วถึงจะได้รับเงินในเดือนกันยายนนี้ ถ้าใครที่ทำถูกต้องทุกอย่าง สมัครในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบเก้า จังหวัด ชำระเงิน จ่ายเงินก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ ส่วนกำหนดว่าจะเข้าไปเช็คในระบบว่าได้รับสิทธิ์เมื่อไหร่ ตอนนี้ทางประกันสังคมก็ยังไม่มีแจ้งมานะคะ ตรงนี้ขอให้ฟังข้อมูลจากทางประกันสังคม เนื่องจากว่าตอนนี้ประกันสังคมยังไม่ได้แจ้งเลยว่าจะเช็คสิทธิ์ได้วันไหนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลจากประกันสังคมมาเมื่อไหร่น้อยจะรีบนำมาแจ้งทันทีนะคะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่สี่นะคะ ก็คือทุกคนที่ทำถูกต้องทุกอย่างทั้งสามมาตราไม่ว่าจะเป็น สามสิบสาม ที่อยู่ใน เก้า กิจการ สามสิบเก้า และ สี่สิบ ที่สมัครตามวันที่กำหนดชำระเงินตามวันที่กำหนด แต่ไม่ได้รับสิทธิ์ ตรงนี้นะคะสามารถทบทวนสิทธิ์ได้ คือรายละเอียดของการทบทวนสิทธิ์ยังไม่ได้ออกมา เพียงแต่ว่ากำหนดออกมาแล้วว่าวันที่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบ กันยายน โดยที่ทางท่านลัดดาแซ่ลีโฆษกสำนักงานประกันสังคมก็ได้บอกมาแล้วนะคะว่าให้เข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคม แล้วเขาจะมีแบบฟอร์มมาให้เรากรอกแบบฟอร์มเพื่อทบทวนสิทธิ์ แต่ว่าตอนนี้รายละเอียดของแบบฟอร์มที่จะออกมานั้นว่าเป็นยังไงจะต้องยื่นในรูปแบบไหน เขายังไม่ได้กำหนดออกมาชัดเจน เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะตามรายละเอียดตรงนี้มาให้ แต่ว่ารับรองว่าถ้าเราทำถูกต้องทุกอย่างสามารถทบทวนสิทธิ์ได้แน่นอนนะคะ ส่วนที่ถามกันมาเรื่องสุดท้ายก็คือว่า กลุ่มคน สิบสาม จังหวัดแรกที่จะได้รับเงิน สอง เดือนนั้น จะได้รับอีกงวดหนึ่งวันไหน ตรงนี้ก็ยังไม่มีข้อกำหนดที่ชัดเจนเช่นกัน แต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นช่วงกันยายนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างแน่นอนแล้วสำหรับ สิบสาม จังหวัดแรกที่ได้รับ สอง เดือน ส่วน สิบหก จังหวัดหลังตรงนี้ก็จะได้รับ หนึ่ง เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าน้อยจะรีบนำมาชี้แจงนำมาแจ้งทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ